พาคุณผู้ชมไปดูกรณีนี้กันสักหน่อยนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่มีชาวบ้านอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ถูกเรียกเก็บค่าไฟแสนแพง คือบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะคะ แต่ว่าถูกเรียกเก็บค่าไฟ สามแสนบาท ล่าสุดเจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ยอมรับค่ะว่าระบบการเรียกเก็บค่าไฟนั้นผิดพลาด แล้วในพื้นที่อำเภอสัตหีบไม่ได้มีแค่ครอบครัวเดียวนะคะ ที่โดนมีหลายครอบครัวเลยล่ะค่ะ นายเจนรบแสงหวดอายุ สามสิบห้า ปีนำบิลไฟฟ้าของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานทรที่เรียกเก็บเดือนเดียวเป็นเงิน สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทกับอีก สิบแปด สตางค์เดินทางไปยังกิจการไฟฟ้าสัมปทานกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อสอบถามถึงจำนวนค่าไฟดังกล่าวโดยมีเจ้าหน้าที่กิจการไฟฟ้าสัมปทานกองทัพเรือออกมาพูดคุยแล้วก็ชี้แจงพร้อมบอกว่าเป็นที่ระบบการเรียกเก็บค่าไฟที่ผิดพลาดจะรีบดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้ทราบว่ามีหลายครัวเรือนเลยนะคะที่เจอปัญหาแบบนี้ในพื้นที่อำเภอสัตหีบที่โดนเรียกเก็บเงินในจำนวนที่ผิดปกติขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องทางฝากฝั่งของนายเจนรบเองค่ะก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าเจ้าหน้าที่ยอมรับเองว่าเป็นพนักงานและระบบคอมพิวเตอร์และอีกหลายอย่างที่ไม่เข้าใจนะคะที่ที่ยังไม่เข้าที่จากนี้จะเร่งดำเนินการแก้ไขให้ส่วนค่าไฟที่แพงมากขึ้นทางการไฟฟ้าก็รับว่าจะตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะคือมันไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะอยู่กันสามคนค่าไฟ สามแสนบาทโอ้โหแพงมากๆเลยนะคะ
บ้านชั้นเดียวมีแอร์ตัว
บ้านชั้น
ค่ะ
เดียวเปิดบ้างปิดบ้างด้วย
เดียว แอร์ตัวเดียว
โอ้
ครับ
สามแสนนะคะเป็นไปไม่ได้
อ่ะสุดท้ายก็ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ระบบมีปัญหานะแก้ไขให้แล้วเสร็จนะครับ
อืม